สวัสดีครับผม วันนี้ พาเขา ชมฟักทองนะครับ หลังจากที่พ่น ฮอร์โมนให้เขานะครับ แล้วก็ เลือกผสมดอกนะครับนี่วันนี้วันที่สิบหกนะครับสิบหกธันวาคม พาเขาสวนนับเบิง เบิงหน่วยบักอื้อนะครับบ่แม่นนับนะครับ มาพามาเบิงนะครับ ว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับ หลังจากที่ เลือกผสมมาได้ สองสามมื้อนะครับ ถ้า หน่วย เขาเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ลูกที่ ผสมรุ่นนะครับ ประมาณ สี่ห้าขีดนะครับ ก็เริ่มล่อปุ๋ยได้นะครับ หรือว่าถ้าบ่มั่นใจก็ โลหนึ่งนะครับ มาตรฐานก็คือโลหนึ่งนะครับ มันจั่งสิ บ่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าลูกยัง สี่ห้าขีดนะครับก็ยัง หลุดร่วงได้นะครับ บางเทื่อโลหนึ่งก็โลนได้คือกันนะครับ ถ้า ให้ปุ๋ยหลายนะครับ วิธีแรกก็คือล่อนะครับล่อให้เขากิน มื้อใดมาล่อปุ๋ยนะครับเดี๋ยวจั่งสิ ลงให้เบิ่งอีกนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหน่วยก่อนครับนี่ ใหญ่เติบนะครับก็ สามารถ ให้ปุ๋ยได้นะครับนี่ แล่นใส่ โลหนึ่งแล้วนะครับนี่ นี่ครับหน่วยหนึ่งอยู่หม้องนี้นะครับบัดนี้ก็หม้องนี้นะครับหน่วยหนึ่ง ปีนี้บักอื้อมันขอทีนะครับ มันติดลูกอยู่ อยู่ไกลโคนต้นนะครับ นี่หน่วยหนึ่งนะครับนี่ ต้นนี้ ไม่ได้ตุ๊ดถิ่มนะครับนี่ นี่ครับหน่วยนี้ ปกติแล้วมันสิอยู่ช่วงพุ่นนะครับ แต่ว่าปีนี้ขอทีแฮงนะครับบักอื้อ ขอมันสั่นนะครับ อยู่นี่หน่อยหนึงนะครับบาดนี้เว้นมานี่นะครับนี่ ลูกเขา ประมาณโล โลครึ่งนะครับนี่ หน่วยที่ ผสมตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ หน่วยหนึ่ง แล้วก็อยู่หม้องนี้ก็เว้นมานี่นะครับ นี่นี่ผสมแล้วนะครับใบมันสิมุ่งกันแบบนี้ครับมันสิดีคือว่าที่ผมบอกนะครับพวก ยอดพวกแขนงนะครับ ให้เก็บรวมกันเข้ามาเบิดนะครับ เพราะว่ามันสิซอย ช่วงใดนะครับบอกง่ายๆก็คือช่วงนี้นะครับ มันสิบังแสงแดด มันสิเฮ็ดให้หน่วยมันยัง เขียวนะครับนี่ หน่วยเขาเหลื่อมเขาเขียวนะครับนี่ ปกติถ้ามันบ่มีใบนะครับไอ้หน่วยจั่งซี้มันนี่ มันสิดำนะครับมันสิดำแห้งนะครับดำปื้อๆแล้วก็เป็นสีเข้มๆนะครับมันสิ แสดงว่าแบบนั้นมันเริ่ม สิสร้างเนื้อสร้างแป้งครับลูกเขาสิบ่ค่อยใหญ่นะครับมันต้อง ประมาณสองโลสองโลนะครับยังเขียวๆจั่งซี้นะครับนี่ลูกมันสิใหญ่ไปเรื่อยนะครับนี่ แบบนี้นะครับนี่ เพราะว่าใบเขาอันนี้ อ่าตัวนี้ สองติดกันนะครับนี่ โอ้บ่เห็น แมงไม้ลักผสมให้ นี่ครับไอ้ เครือเดียวกันนะครับนี่ติดไกลกัน เดี๋ยวตัวนี้สิลองเอาไว้เบิ่งนะครับนี่ มันสิเป็นลักษณะใดนะครับเอาไว้ให้ ให้เบิ่งนำนะครับเป็นตัวอย่างสำหรับทุกคนนะครับ นี่ครับหน่วยนี้ หน่วยเขาใหญ่เหลือนะครับเขายังเขียวเพราะว่าใบใบเขามุง เขาบังแสงแดดมาให้นะครับมันสิดีนะครับประโยชน์ แล้วก็ประโยชน์อีก ช่วงท้ายๆพวกใบพวก แขนงพวกนี้ครับมันสิมุ่งให้ตอนที่หน่วยมันแก่นะครับ ถ้าใบมันมุ่งให้หลายช่วงบักอื้อมันขึ้นนวลหนึ่งนวลสองนะครับ ใบพวกนี้มันสิปกคลุมให้นะครับถ้าพื้นที่ใด ที่บ่บ่ได้เก็บใบเก็บยอดพวกนี้ไว้นะครับ เวลาหน่วยมันแก่นะครับใกล้สิขายแต่ว่า บ่ทันได้ขายนะครับ บาดนี้มันสิโดนแดดมันสิเฮ็ดให้เหี่ยวนะครับมันสิเฮ็ดให้มันลวกแดดนะครับบัดนี้ หน้า ไอ้ข้างบนนะครับที่มันโดนแดดบางก็หาเฟือง หาฟางนะครับ มาบังหน่วยไว้นะครับนี่แหละคือ ข้อดีของเขานะครับข้อดีที่ ผมบ่ตุดไอ้ บ่ตัดถิ่มนะครับข้อดีของเขา ยอดพวกติ่งนะครับถ้ามันไอ้ ติดหน่วยใหญ่แล้วนะครับเขาจะหยุดแล้วครับนี่ นี่เขาหยุดแล้วครับนี่บ่จำเป็นต้องตัดถิ่มนะครับเพราะว่าถ้าตัดนี่ปั๊บบาดนี้มองนี้มันก็ สิบ่มี ใบบังนะครับบาดนี้แดดมันก็จะลงโดยตรงนะครับนี่ พวกนี้เขาหยุดเลยครับนี่ถ้า ถ้าหน่วยเขาใหญ่นะครับยอดของเขาจะหยุดเองครับบัดนี้ แม่นให้ปุ๋ยเข้าไปเขาก็บ่แตกยอดใหม่นะครับ เขาก็จะมาเลี้ยงลูกเลยนะครับนี่ นี่คือข้อดีนะครับ สำหรับ แขนงของเขานะครับนี่ นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้ครับนี่ ก็ให้เก็บเขาไว้นะครับ ประโยชน์บางตรงโคนต้นได้นะครับนี่ มันก็จะเฮ็ดให้ดินซุ่มอยู่ตลอดนะครับนี่ ดินเขาก็สิซุ่มอยู่ตลอดนะครับ ถ้าบ่มีใบพวกนี้ ดินแห้งเร็วนะครับ อย่างเช่นแบบนะครับนี่ยอดเขายุดแล้วนะครับนี่ บ่ต้องตัดถิ่มนะครับ ถ้าปลูกใน หลักสูตรผมนะครับ ข้อนี้ก็หน่วยหลายคือกันนะครับนี่ เขาก็จะเว้น ประมาณระยะต้นของเขานะครับนี่หน่วยหนึ่งอยู่หันนะครับหน่วยหนึ่งนะ ก็ ครับหน่วยหนึ่งมาไกลๆกันหน่วยหนึ่ง แล้วก็นี่ครับหน่วยหนึ่ง บักอื้อมันก็สิหน่วยไล่เลี่ยกันนะครับเพราะว่า ผสมแบบคัดใส่นะครับนี่ นะครับหน่วยหนึ่ง ส่วนกันหน่วยหนึ่งใกล้ๆกันครับ ของผมนี่ถ้าแม่นผมปล่อยปุ๋ยให้ก็ปล่อยได้แล้วนะครับนี่ หน่วยมันแล่นเขาโลกลัวแล้วนะครับนี่ พวกติดรุ่นก็ สี่หาขีดได้นะครับ ก็เริ่มล่อปุ๋ยนะครับวิธีล่อปุ๋ยก็ เดี๋ยวสิมาล่อให้เบิ่งนะครับนี่ ใส่ปุ๋ยใส่แบบเม็ดนะครับบ่ได้ปล่อยน้ำหยด เพราะว่าน้ำหยดนี่ปล่อยปุ๊บพอกินปั๊บนะครับถ้าเป็นเม็ด เขาสิคอยละลายนะครับ พวกที่ละลายก่อนมันก็ดูดกินก่อนครับพวกที่ ละลายรุ่นมันก็จะคอยกินไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบ่ได้ให้กิน แบบ แบบหลายนะครับให้มันกิน คอยกินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อว่าให้เขาปรับสภาพน้ำนะครับ ถ้าเขากินหลายปั๊บ มันดูดไปเลี้ยงหน่วยเลยนี่บางเทื่อมันสลัดได้นะครับ ต้องให้เขากินหน่อยๆนะครับว่าง่ายๆก็ล่อซ้ำป้อนข้าวลูกแต่น้อยนะครับ บักอื้อตัวที่มัน งามแห้งนะครับมันก็เริ่มมุ่งกันแล้วนะครับ แนมบ่เห็นฮอดดินเลยนะครับใบเขาก็มุ่งกันหนานะครับ ส่วนมาก หน่วยนี่มันสิไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ใบเขาหนาครับเริ่ม บ่เห็นดิน แถวนี้ก็หน่วย บ่ต่างกันนะครับแถวนี้ ติดลูก ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ ติดอยู่ในใน มื้อนี้ก็พามา เบิ่งหน่วยบักอือนะครับมาเบิ่ง หลังจากที่ฉีดฮอร์โมนให้เขานะครับหน่วยเขาก็ใหญ่เร็วอยู่นะครับแล้วก็ สามารถใส่ปุ๋ยได้นะครับถ้าหน่วยมันเกินโลหนึ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าหน่วยมันโลหนึ่งนะครับโลหนึ่งขึ้นนะครับ ถือว่า เริ่มล่อปุ๋ยได้แล้วนะครับถ้ามันยังน้อยกว่านี้อยู่ ก็ต้องเป็นฮอร์โมนซอยเอานะครับให้ฮอร์โมนทางใบ ฉีดพวกแคลเซียมนะครับ แคลเซียมโกแล้วก็ ขวดเหนียวติดดกนะครับคือที่ผมลงให้เบิ่งหันนี่นะครับ ฮอร์โมนนี่ก็ เว้นอยู่ สี่มื้อนะครับมื้อที่ห้าก็พ่นให้เขาได้นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบนี่ก็ บ่ทันอยากแนะนำนะครับเพราะว่าลูกถ้าหน่วยมันบ่ทันถึง โลนะครับ ย้านมันหลุดนะครับย้านมันหลุด เพราะว่าดอก ถ้าถ้าต้นที่มัน หน่วยใหญ่นะครับ ที่ช่วงที่ประมาณโลหนึ่งนี่ ดอกมันสิบ่ออกมานะครับดอกตัวเมียมันนี่ มันจะหยุดก่อนนะครับเพราะว่า มันบ่แม่นช่วง ที่ออกดอกนะครับดอกของเขานี่เขาจะเร่งออกช่วงที่เริ่มผสมนะครับบาดนี้ถ้าพอลูกมันใหญ่แล้วนะครับมันจะหยุดออกก่อนนะครับ นอกจากว่าต้นนั้น มันสิหลุดนะครับบาดนี้มันก็จะเริ่มออกใหม่นะครับบาดนี้เขาจะเริ่มออกตามขอติ่งนะครับ ดอกของเขา บ่แม่นเขาสิบ่ออกยอดใหญ่นะครับเขาสิออกขอติ่งนะครับบัดนี้ นี่ปัญหาก็คือบ่อยากให้ ให้เร่งปุ๋ยเร็วนะครับบ่อยากให้ใส่ปุ๋ยเร็ว เพราะว่าถ้า ถ้าให้ปุ๋ยเร็วมันหลุดร่วงบัดนี้ดอกมันสิบ่ออกมานะครับเพราะว่าดอกเขาสิบ่ออกอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ก็พามาชม การ เบิ่งหน่วยนะครับก่อนให้ปุ๋ย เดี๋ยวมื้อใด พอหล่อปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีนะครับ แล้วก็เริ่ม ให้ไปเรื่อยๆนะครับบัดนี้ เริ่มจากให้น้อยก่อนจึงไปให้หลายนะครับ ช่วงนี้แค่ประคองไว้บ่ให้ใบเขาเหลืองนะครับ น้ำก็ น้ำก็เริ่ม ให้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าหน่วยโลนึงแล้วนี่ ปัญหาก็คือ ถ้าขาดน้ำนะครับเขาจะลุบ ตรงไอ้ ร่อนบักอื้อนะครับมันจะลุบไป ลุบ นี่นะครับนี่ร่อนจังซี่นะครับ เขาจะลุบไป ร่อนหนึ่งนี่มันจะบ่เด้งขึ้นมานะครับ ร่อนมันสิบ่เด้งขึ้นมา เพราะว่าถ้ามันขาดน้ำนะครับอันนี้มันสิลุบ ลุบร่อนหนึ่งก็ บ่ได้ราคาเลยนะครับนี่ บักอื้อมันหน่วยใหญ่แล้วบ่ต้อง บ่ต้องให้ขาดน้ำนะครับ บางท่านจะเลี้ยวไปเห็นไอ้ดอกที่มันโลนครับหน่วยที่โลนก็คือหน่วยที่บ่ได้ผสมเอานะครับนะ มันหลุดนะครับ บางเทื่อ แมงไม้มันผสมให้ถ้า หน่วยพวกนี้มันใหญ่ส่ำนี่มันสิ สลัดถิ่มเลยนะครับถ้าเป็นเครือเดียวกัน มันสิสลัดออกเองมันเลย คลิปนี้ก็พามาชม เพียงส่ำนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับผม